วิถีชีวิตแมทเปลี่ยนไป ย้ายอยู่เขาใส่บาตรทุกเช้า เรียกได้ว่าเป็นโพสต์ที่ทำบรรดาแฟนคลับอิ่มเอมหัวใจไปตามๆกันค่ะ เพราะเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา แมทภีรนีย์ได้โพสต์ภาพของตัวเอง ขณะที่กำลังใส่บาตรพระ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า วันนี้ใส่บาตรท่านเม้ง ด้วยตะกร้าแสนสวยของพี่ก้อย และเก็บรูปไว้เป็นมงคลเช่นเคยค่ะ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญกันมากมายเลยนะคะ อาทิเช่น ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ อนุโมทนาค่ะคุณแมทเป็นต้นค่ะ โดยบรรยากาศด้านหลังนั้นก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ เหมาะแก่การตื่นเช้ามาใส่บาตรทำบุญสุดๆไปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจนะคะ ที่มีแฟนคลับกดไลค์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ